สวัสดีครับ พบกับช่อง CTF Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวรอกนะครับ ของ G-MAX นะครับ ของ G-MAX นะครับ รุ่นใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นปี 2021 นะครับล็อตที่ 2 นะครับ ของ G-MAX นะครับ นี่เลยของ G-MAX G-MAX รุ่นไหนเนี่ย Captain นะครับ Captain นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ Captain นะ โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมว่าตัวรอกจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ อันนี้จะมีในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวรอกนะครับ นี่เลยครับผม อันนี้ผมสั่งหมุนซ้ายมานะครับ หมุนซ้าย นี่นะครับ ก็ถือว่าลื่นอยู่ครับ ลื่นนะครับ หมุนซ้ายนะครับ ในกล่องก็จะมี นี่ครับ จะเป็นตัวที่เอารอกไปวางไว้นะครับ เอารอกวาง จะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ไม่เหมือนของค่ายอื่นนะครับ นี่ครับในกล่องก็จะมีใบประกันนะครับ มีใบประกันมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นไดอะแกรม นะครับของ G-MAX นะครับ ของ G-MAX แล้วก็แถมถุงใส่รอกนะครับ มีตาของ G-MAX ด้วยนะครับ มีตาของ G-MAX อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ต้องให้เครดิตร้านเขานะครับ มีใบประกันนะครับ ใบประกันด้วยนะครับ ในกล่องมีแค่นี้เองนะครับ มีแค่นี้ โอเค ครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวรอกนะครับ ก็จะมีแขนแต่งนะครับ แขนแต่ง น็อปสตาร์เด็ก เสียงเบรกมีเสียงนะครับ เสียงกิ๊ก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 นะครับ มีเสียง น้ำหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าจะได้190 กรัมตามที่เขาบอกไว้ไหมนะครับ อันนี้ผมตั้งก่อน เดี๋ยวกล้องซูมมาเลยครับซูมมาตรงนี้นะครับ จะได้190 กรัมไหมนะครับ ครั้งที่1นะครับได้193นะครับ เห็นไหมกล้องเห็นไหมครับ ถือมาใกล้ๆเลยนะครับผม น้ำหนัก193นะครับ ผมลองดูใหม่เป็น0นะครับ น้ำหนัก193ไม่ใช่190ตามที่เขาบอกนะครับ193 กรัมนะครับ โอเค193อันนี้เบรกอยู่ที่6กิโลนะครับ ข้างกล่องเขียนไว้อยู่ที่6กิโลนะครับรอบ 7.3.1 เอาไว้ปั่น spinnerbait ปั่นอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะครับ ความลื่นนะครับความลื่นดูความลื่นนะครับเราจะให้ดูความลื่นนะครับกล้องซูมมาตรงนี้นะครับ
อันนึง
ซูมนะครับซูมมาซูมตรงกล้องนี้เลยนะครับ เนี่ยลื่นอยู่ครับผม ลื่นอยู่ครับ อันนี้ผมปรับไปอยู่ที่ แล้วผมจะปรับไปเลข 2เลข1จนสุดนะครับ โอ้โหนี่ฝืดอันนี้ยังหนืดเลยนะครับหนืดมาก ผมจะปรับไปให้มัน สุดแล้วนะครับอยู่ที่เลข5ปรับอยู่ที่เลข0ไป เนี่ยครับความลื่นดูนะครับ ถือว่าลื่นใช้ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวอันนี้จะมาดูข้างในนะครับว่า ลูกปืนเขาบอกว่ามี11นะดูข้างกล่องนะครับ11บวก1 11บวก1แต่ลูกปืนตัวนี้ ตัวเวลาปิดเปิดนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยเวลาล็อกก็กดลงมาเฉยๆนะครับ เวลาเปิดก็เปิด ข้างล่างขึ้นไป แล้วก็ดึงออกตรงๆนะครับ ดึงออกตรง กล้องทางนิดนึงนะครับกล้องมาทางนี้นะครับ ดึงออกมาตรงๆนะครับ อันนี้ลูกปืนจะมี10แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กจะมี10ลูกนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ แม่เหล็กจะมี10ลูกนะครับ ตัว spool นะครับ spool จะไม่เหมือน ค่ายอื่นนะครับอันนี้จะสั้นมากเลยนะครับ ผมเคยใช้ของ ชิมาโน่ไดว่า ของ อาบูนะครับอาบูจะไม่สั้นอย่างนี้นะอันนี้จะยาวนะครับอันนี้ตัวนี้สั้นนะครับของ G-Max นะครับ G-MAX จะสั้นนะครับ ผมก็ยังไม่กล้าถอดไปเยอะนะครับ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ครับก็เดี๋ยว จะลองไป test ดูนะครับ test ดู จะลองใส่สาย PE 2 นะครับ เขาบอกว่า PE 1 เนี่ยได้130 เมตรนะครับ แต่ส่วนมาก PE 1 ก็ไม่ค่อยจะใส่นะผมนะ ส่วนมากจะเป็น PE 2 เลยนะครับ PE 2 ได้100 เมตรนะครับ อันนี้ spool นี้โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลองมาดูน้ำหนักของ spool นะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ แต่กล้องมาเลยครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักของ spool นะครับ ดูนะครับน้ำหนักของ spool นี่นะครับ15 กรัม14 กรัมนะครับเดี๋ยวลองชั่งอีกที เป็นศูนย์นะครับ มาดูนะครับ15 กรัมนะครับน้ำหนักของ spool นะครับ รุ่นนี้น่าจะมี spool แต่งอยู่นะผมไม่แน่ใจว่าจะมีไหมนะครับ เพราะรอกเพิ่งมาด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งได้รอกมานะครับสั่งไปตั้งนานแล้วนะฮะ spool 15 กรัมนะครับ ก็ เหยื่อเบาไม่แน่ใจนะครับผมต้องลองไป test ดูก่อนนะครับเหยื่อเบากับเหยื่อหนักว่าจะทำระยะได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องลองไป test ดูก่อนนะครับ แต่ว่า วัสดุโอเคนะครับ ลองเทียบกับรุ่นที่ผมลองรีวิวครั้งที่แล้วนะอยู่ในฐานะที่ผมเป็นผู้ใช้นะครับผมไม่ได้มาว่าค่ายนี้ดีค่ายนู้นยังไงอะไรยังไงนะครับ ผมซื้อมาใช้เหมือนกันนะครับผมซื้อมาใช้ โอเคเดี๋ยวลองมาใส่ลองมาใส่สายนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่สายแล้วก็เดี๋ยวจะลองไปเทสดูนะครับ การใส่ก็ใส่ปกตินะครับใส่ตรงๆแล้วก็งัดอันนี้ขึ้นไว้นะครับงัดอันนี้ขึ้นมาเหมือนเดิม ลื่นอยู่ครับ ลื่นโอเคใช้ได้ ตัวปรับคอนสปูลก็โอเคครับหนืดดีครับ บางรุ่นเนี่ย ร่วงหายนะครับเวลาไปตีปลาไปตีอะไรเพลินๆเนี่ยครับไปตีมันหลังตีเพลินๆอยู่ร่วงหายขึ้นมานี่ราคาแพงนะครับ 200-300 บาทเลยนะฮะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวถ้าไงก็ต้องลองไปเทสดูก่อนนะครับ เราชมท้ายคลิปนะครับผมคลิป test เดี๋ยว test รอกตัวนี้นะครับกับ G-MAX CAPTAIN นะครับ CAPTAIN ครับผม ผมรู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ CAPTAIN นะครับ โอเคก็ยังไงขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตาม แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาเทสระยะนะครับ กับกบตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันเลยครับผมเทสระยะกับรอกดูนะ G-Max ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม เสียงดังไปนิดนึงนะครับพอดีรถไถกำลังดูดน้ำด้วยพอดี กับรอก G-MAX นะครับ G-MAX อันนี้ผมใช้คันเวท85นะครับ85กับน้ำหนักเหยื่อนะครับ น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่12 กรัมนะครับ ผมปรับไปที่เบอร์ 3นะครับเบอร์3นะอันนี้เบอร์3เบอร์3นะครับ เบอร์3นะครับ ครับผมก็ถือว่าลื่นอยู่ครับ ครับผมเดี๋ยวมาลองดูนะครับ มาลองตีเลาะๆชายๆดูนะครับ กับเหยื่อ ตัวนี้นะครับ กับรอก G-MAX ครับผม ครับกับระยะ จากตรงนี้นะครับผมว่าโอเคอยู่ครับผม เรามาดูตรงนี้ ถือว่าโอเคครับผม ออปติแม็ก ลื่นๆครับลื่นๆ ถ้าตีเต็มที่น่าจะ40 เมตรได้อยู่ครับผม ประมาณ40 เมตรนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ออปติแม็ก โอเคครับกับการเทสรอก G-MAX นะครับผม ถือว่าทำระยะได้ดีพอสมควรนะครับ พอดีผมมีเวลาจำกัดด้วยครับผม รีบๆ ก็ เทียบกับ ไพโอเนียนะครับ ตัวนี้ถือว่าผมให้ 90% นะครับ 90 คะแนนเต็ม100ผมให้ 90 นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ โอเคครับผม